สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นแบบไหนนะคะ เป็นแบบภาพรวมทั่วๆไปนะ ไม่อินจนเกินไปนะ ชมเพื่อความบันเทิงหรือเหมือนเราชมซีรีส์นะคะ หมอแจนอยากทำให้จากใจนะคะคลิปนี้นะคะคลิปราศีพิจิกนะคะได้ลงไปแล้วเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะจะมีอยู่เยอะในช่องJP16 Tarot Channel เนี่ยหมอก็เลยทำให้ก่อนเนาะเพราะว่ายอดวิวเนี่ยเยอะมากเลยนะคะเนาะก็เลยจะทำให้ชาวราศีพิจิกก่อนแล้วก็เดือนหน้าเป็นเดือนเกิดของชาวราศีพิจิกหมอก็ทำให้ไปแล้วเนาะแต่คลิปนี้นะคะมาอยู่ที่ราศีมีนนะชาวราศีมีน นะคะก็คือหมอจะทำธาตุน้ำให้ก่อนเนาะชาวราศีมีนผู้ที่เกิด 19 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคมนะคะเราจะมาดูลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นแบบไหนนะโอเคนะคะขอพลังงาน energy นะคะชาวราศีมีนนะอันนี้เป็นแบบภาพรวมนะจะเช็คเป็นแบบรวมๆเลยนะคะบางคนก็อาจจะตรงกับคนที่เราคุยคบอยู่แล้วบางคนก็จะได้ดูเป็น guideline บางคนยังโสดอยู่เนาะจะได้ดูเอ๊ะตรงไหมอะไรประมาณนี้นะชมเพื่อความเหมือนเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะทีนี้เราจะมาดูก่อนว่าชาวมีนเนี่ยนะต้องการคนแบบไหนอะสเปคคุณหรือว่าคุณไม่ชอบแบบไหนคุณจะเอาแบบไหนอะมาดูเลยโอ้ Two of Swords นะ Two of Swords มาก่อนเลยนะ The Magician โอเค นะคะ Ten of Cups Page of Swords นะ แล้วก็ Page of Pentacles อีกหนึ่งใบนะ Four of Cups นะ ชาวราศีมีนบอกว่านะคะคุณต้องการคนที่ เอาง่ายๆเลยอ่ะเก่งทั้งงานนอกบ้านและงานในบ้านอ่ะเก่งหมดเลยทั้งบุญทั้งบูอ่ะนะคะภาษาที่เป็นแบบเขาเรียกยังไงอะงานนอกบ้านเนาะก็สามารถทำได้ไม่ว่าทั้งคุณผู้หญิงผู้ชายนะสมมติคุณผู้ชายชาวราศีมีนนี่จะชอบผู้หญิงสักคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้ต้องทำงานนอกบ้านเก่งเช่นทำงานบริษัทมีหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานมีเงินเดือนประมาณหนึ่งนะแล้วก็งานในบ้านเนี่ยก็ต้องทำกับข้าวเก่งทำอาหารเก่งครอบครัวเนี่ยคือถ้าพ่อแม่ไม่ได้หย่าร้างหรือครอบครัวที่มีความสุขแบบพ่อเดียว เดี๋ยวก่อนนะพ่อแม่เดียวกันอะสมมติว่ามีพี่น้อง3คนมีพี่น้อง3คนเนี่ยก็คือพ่อแม่เดียวกันหมดเลยพ่อแม่ยังอยู่ด้วยกันไม่หย่าร้างไม่อะไรแบบนี้ครอบครัวมีความสุขอ่ะในระดับหนึ่งเนาะแล้วก็ต้องเป็นคนที่มีมันสมองที่แบบชาญฉลาดนะคะ ต้องชอบคนที่แบบเขาเรียกอะไรอะ ความฉลาด ความฉลาดแล้วก็เวลาที่คุยกันเนี่ยก็สามารถคุยกันแบบเขาเรียกยังไงอะแบบไม่ใช่ว่าอีกคนหนึ่งคุยแบบนี้อีกคนหนึ่งไม่เข้าใจจะต้องคอยอธิบายสมมุติว่าหมอบอกว่า Two of Swords เนี่ยไปไปมามาอีกคนหนึ่งก็ให้อธิบายว่าเอ๊ะไปไปมามาคืออะไรคะอธิบายขยายความหน่อยค่ะไม่เข้าใจอย่างเงี้ยชาวราศีมีนคือไม่เอานะคือต้องคนที่เป็นเก่งครบเครื่องพร้อมอะนะ The Magician เนี่ยอะไรบ้างที่ครบเครื่องคือ1นะคะ รูปร่างหน้าตาดีนะครอบครัวฐานะนะ ทำงานและมันสมองนะโอเคนะคะทีนี้และอีกที่สำคัญนะคะคือจะไม่ชอบคนที่แบบจู้จี้จุกจิกหวาดระแวงหรือขี้หึงหวงเพราะว่าชาวราศีมีนเนี่ยจะเป็นคนที่พูดจาดีและเป็นคนที่เหมือนแบบมีมนุษยสัมพันธ์ดีเหมือน friendly หน่อยๆนะคล้ายๆเหมือนจะเจ้าชู้แต่บางทีอาจจะไม่ได้เจ้าชู้เพราะว่าเขาเป็นคนที่อารมณ์แบบชาวธาตุน้ำคือแบบ sensitive จะรู้ว่าเพื่อน สมมติทำงานอยู่ในกลุ่มเดียวกันถ้าเราอะนะคะจะคบกับคนที่เป็นชาวราศีมีนหรือนะคะจะเป็นมีเนื้อคู่ชาวราศีมีนเนี่ยเราก็ดูไว้ว่าเขาคนนี้จะเป็นคนอารมณ์ที่แบบ sensitive จะคุยกับคนอื่นได้หลายคนบางทีเขาอาจจะไม่ได้จีบหรือไม่ได้ชอบนะเพราะเขาเป็นคนที่เขาเรียกยังไงอัธยาศัยใจคอดีก็คือชอบช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็เป็นคนที่ดูแบบคุยสนุกคุยแล้วดูสบายใจดูอารมณ์เย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นคนที่มีรสนิยมโคตรดีเลยหมอบอกแบบนี้เลยนะโคตรดีนะคือแบบ บุคลิกภาพรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถึงแม้นะสมมติบางครั้งนะถึงแม้นะ because นะ ถึงแม้ชาวถ้าราศีมีนคนนั้นอะนะคะถ้าเกิดสมมติคุณเป็นคนที่แบบยังไงอะสมมติคุณเป็นคนอ้วนอย่างนี้ใช่ไหมแต่คุณจะแบบดูดีอะดูน่ารักอะดูบุคลิกดูเด friendly แต่งตัวอะไรดูเหมาะนะแต่ทีนี้เราจะมาดูกันว่านะคะคุณอะต้องการนะคะคนแบบไหนใช่ไหมทีนี้คุณบอกว่าเวลาที่คุณอะนะคะ สมมติคุณไปงานเลี้ยงคุณไปเที่ยวไปดื่มกินไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะ Four of Cups เนี่ยนะคือคุณอะไม่ต้องการให้แฟนอะมาแบบเขาเรียกยังไงอะหน้าหงิกหน้างอหรืออะไรอย่างนี้นะสมมติวันหนึ่งคุณชอบไปปาร์ตี้คุณมีเพื่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณจะต้องไม่ว่าไม่บ่นนะจะต้องนิ่งๆไม่พูดมากไม่หวาดระแวงโอเคนะตามนี้เข้าใจตรงกันนะ เดี๋ยวหมอขยับขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะขอโทษมันไม่เข้าอยู่ในจอเลยอะมาค่ะ มันชอบเลื่อนอะ โอเคเอาแบบนี้นะ ลักษณะเนื้อคู่นะคุณต้องการความรักแบบไหนนะคุณต้องการคนที่แบบว่าไม่พูดมากไม่จู้จี้ขี้บ่นนะคะแบบว่าแล้วก็มีความสุขอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเหมือนเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะ โอเคนะคะแล้วก็เขาจะเข้ามาทางไหน เดี๋ยวชาวราศีมีนบอกก็เข้ามาทางประตูสิหมอไม่ใช่ไม่แบบนั้นค่ะคือแบบจะพบเจอทางไหนเพื่อนร่วมงานครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเพื่อนของเพื่อนไปงานปาร์ตี้ทางเน็ตทางอินเทอร์เน็ตทางโซเชียลอะไรแบบนี้นะ โอเคอะเข้ามาทางไหน เดี๋ยวหมอจะเปิดแบบถึงในอนาคตเลยนะตัวนี้ดูแบบภาพรวมไปแล้วกันนะอย่าไปซีเรียสมากนะที่รักนะคือบางทีแบบมันเป็นภาพรวมดึง energy ใครมาบ้างก็ไม่รู้นะของชาวราศีมีนนั่นที่รักนะโอเค ทีนี้เขาบอกว่าคุณจะเขาจะเข้ามาทางไหนใช่ปะ ตัวนี้คือ Seven of Pentacles นะ แสดงว่าอันนี้ก็คืออาจจะมาเกี่ยวกับการทำงานหาเงินนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาหลายคน อันนี้คืออาจจะเป็นได้ทั้งการทำงานการเรียนนะคะ มาทางโซเชียลอินเทอร์เน็ตออนไลน์ได้หมด ไปเรียนต่อไปเรียนพิเศษนะคะ หรือนะคะทางโซเชียลทางอินเทอร์เน็ต หรือเพื่อนของเพื่อนแนะนำมานะคะ ได้หมดเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะ โอเคนะคะ Two of Cups นะ คุณแบบเร็วๆเนี้ยหมอว่าคุณจะเจอแล้วนะ พลังงานเนื้อคู่มาเลย ว้าว The Sun คือเขาคนนี้แบบหน้าตาดีมากอะ่ะ หน้าตาดีอะนะทั้งผู้ชายผู้หญิงนะ คือเวลาหมออ่านไพ่เนี่ยส่วนใหญ่จะพูดถึงผู้หญิงใช่ไหมเพราะว่าคุณผู้ชายที่มีชมในช่องนี้น้อยหรือเพศเดียวกันเนี่ยคือคุณถ้าคุณเป็นเพศเดียวกันคุณก็นึกถึงเพศเดียวกันเลยนะก็คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายคุณก็นึกถึงผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็นึกถึงผู้ชายแบบนี้แล้วแต่นะ แล้วแต่ในจริต แบบรสนิยมของใครของมันนะ เอาตามนี้นะหมอไม่ต้องอธิบาย อะไรอย่างอื่นเยอะนะคะเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อนะ The Sun เนี่ยคืออะไรอะรูปร่างหน้าตาดีใช่ป่ะ คือโปรไฟล์ดีอะถูกใจเราอะเนาะ คือชาวราศีมีนคุยปุ๊บหรือเห็นปั๊บอย่างเงี้ยนะ ก็คืออุ๊ยคนนี้ถูกใจจังหน้าตาดีรสนิยมบุคลิกภาพดี บางทีอาจจะมีความเด็กกว่าเราก็ได้นะ หรือถ้าเกิดเขาอายุมากกว่าเราเขาอาจจะมีความแบบเป็นเฟชชี่อะสดใสสดใสสดชื่นนะคะ เวลาคุยด้วยแล้วรู้สึกสนุกอะดูมี energy พลังงานของเหมือนความเป็นเด็กความ active กระตือรือร้นนะ ทีนี้เราดูพลังงานต่อมา Six of Cups นะ ชาวราศีมีนบางคนก็อาจจะกลับไปติดต่อเพื่อนเก่านะ เพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า เป็นเพื่อนเก่าสมัยตั้งแต่เด็กกันมาก็ได้ ทีนี้ตอนนี้ก็แบบต่างคนต่างทำงานแล้ว หรือบางคนนะ บางกรณีนะ คือคุณอ่ะก็มีแฟนแล้ว เขาก็มีแฟนแล้ว หรือว่าเลิกกับแฟน เลิก ต่างคนต่างเป็นไม่เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ คือแบบไม่มีพันธะอะไรยึดติดแล้ว แล้วก็ย้อนกลับมาเจอกันณปัจจุบันนี้ก็เลยมาเจอกันทาง Facebook ทางโซเชียลอะไรก็ได้ แล้วคุณอ่ะก็อาจจะแบบว่า คุยกันไหมลองคบกันไหมอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ โอเค ความรู้สึกแรกนะ ที่เขามีต่อคุณอ่ะเรามาดูความรู้สึกแรก ความรู้สึกแรกนะ ความรู้สึกแรก ความรู้สึกแรกที่เนื้อคู่เราที่เขาเจอเราเขาจะรู้สึกไงคะมาค่ะ จะรู้สึกยังไงกับชาวราศีมีนบ้างนะ Ten of Swords นะ คือเขาดูเหมือนแบบ คือจริงๆอ่ะ Ten of Swords เนี่ยมันจะมีเหมือนว่ามีความเป็นม่ายนะขอโทษนะ ถ้าเกิดชาวราศีมีนคนไหนไม่ได้เป็นม่ายก็คือมันเหมือนว่าเขาคิดว่าถ้าเขาเจอเราเนี่ย วัยวุฒิคุณวุฒิเนี่ยอาจจะมีความเป็นม่ายไหมหรือว่าคุณอาจจะเป็นโสด แต่บางทีคนที่เป็นโสดนะ คุณอาจจะเครียดคิดมากวิตกกังวลหรือชอบหน้านิ้วคิ้วขมวดว่า เอ้ย คนจะมาทำร้ายคุณไหมความรู้สึกที่เขามองนะ บางทีเขาอาจจะมองแบบ คุณอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้วอ่ะเนาะหรือว่านะคะ เคยมีปัญหาความรักความผิดพลาดความรักมาก่อนนะคะ อันนี้เห็นไหม Knight of Cup นะเขาบอกเขาจะเข้ามาปลอบโยนจิตใจคุณเลย เขาจะมายืดไมตรีอ่ะจะขอเป็นคนดูแลหัวใจคุณแล้วกันแบบนี้นะ Knight of Cup เนี่ยคือแบบมาในระดับเวอร์ชั่นที่แบบพัฒนาความสัมพันธ์แล้วนะ ไม่ใช่มาแบบเล็กๆ แบบเด็กๆ ที่แบบคุยกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบเป็นเพื่อนเพื่อนหรือเปล่าเนาะจะแฟนหรือไม่อะไรไม่ใช่นะ อันนี้คือมาชัดเจนนะ คนนี้จะมาแบบชัดเจนนะ นะคะ King of Swords นะ คือแบบมาแบบชัดเจนและพูดตรง พูดตรงว่าโอเคขอคบขอจีบจะบอกเลย ไม่มาอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งนะSeven of Wands นะคะ ถึงแม้ว่าชาวราศีมีนใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมคะ7เหรียญคือคุณน่ะ อาจจะคบหรือคุยหรือเป็นคนมีเสน่ห์ใช่ไหมมีคนคุยกับคุณเยอะแยะหลายคนหรืออะไรอย่างนี้ที่เป็นคนโสดหรืออะไรแบบนี้ใช่ปะทีนี้เขาอะก็บอกว่าจะพยายามจะฟันฝ่าอุปสรรค ถึงแม้คุณจะมี choice เลือกเยอะแยะ ฉันก็ไม่ถอยฉันก็จะสู้อ่ะง่ายๆแบบนี้นะ เนี่ยเห็นไหมคะ มันมีความแบบเขาเรียกยังไงอ่ะมันมีความแบบมั่นคงชัดเจนเห็นไหมแล้วเขาก็พยายามนะ Four of Pentacles เนี่ยเห็นไหมหยอดเหรียญลงไปเห็นไหมคะมีความมั่นคงทางทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบทำงานเก็บเงินแล้วขอคบขอคุยแล้วก็ขอแต่งงานแบบนี้นะ คือเป็นการหยอดเห็นไหมคะหยอดเงินลงไปเห็นไหมเหมือนว่าทำสม่ำเสมออาจจะดูแล take care หรือจะอาจจะเป็นสายเปย์ก็ได้นะ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกแรกแล้วนะแล้วทีนี้เรามาดูลักษณะเนื้อคู่ของคุณราศีธาตุอะไรนะ โอเค คืออันนี้คือถ้าสายเปย์ที่ชาวราศีมีนเจอนะ คือมันเหมือนว่าเขาอ่ะพยายามทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะที่จะให้ชาวราศีมีนนะแบบ ได้อะไรอ่ะได้อยากได้อะไรอ่ะอยากมีอะไรอ่ะเขาอยากจะหาให้ตลอดเขาทุ่มเทอ่ะเขาทุ่มเทนะ แต่ก็ทุ่มเทในระดับหนึ่งก็คือไม่ได้ถึงว่ามากจนแบบ ตัวเองจะไม่ไหวไม่ใช่นะ คือมันมีแค่4เหรียญเนาะ Four of Pentacles นะ โอเค เอาละค่ะ ทีนี้เขาบอกว่าราศี ราศีธาตุลักษณะนะ Eight of Swords เนี่ย คือบางทีเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกยังไง อารมณ์เซนซิทีฟ อารมณ์พลิ้วไหวง่าย มีพลังงานชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมโดดเด่นนะ ชาวธาตุลมก็คืออะไรอะตุลกุมเมถุน คือแล้วก็จะเป็นคนที่อาจจะขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงชาวราศีมีนด้วยนะ ระวังด้วยนิดนึง คือเขาอาจจะมีอารมณ์แบบ อะไรทำไมเอ๊ะ อย่างเงี้ยสงสัยนะคะ Queen of Cup นะคะ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำด้วย เอาง่ายๆเลยเวลาที่คุยที่คบเนี่ยเขาจะพูดชัดเจนนะคะ The Star แล้วก็เขาคนนี้ The Sun กับ The Star เนี่ยคือหน้าตาดีมาก โปรไฟล์ดี ถ้าทำงานในระดับบริษัทก็เป็นตัวท็อปนะในบริษัท ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ในมหาลัยก็เป็นดาวแผนกดาวคณะอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ อาจจะเรียนเก่งด้วยคือโปรไฟล์ครบเครื่องอะ magician อะนะคือแบบบางทีก็เรียนเก่งบางทีก็คนเป็นคนที่มาคอยช่วยเหลือเยียวยาจิตใจเราหรือว่าเราอาจจะไปช่วยเหลือดูแลจิตใจเยียวยาเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคือแบบเป็นคนที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะเอาประมาณนี้เนาะ Nine of Wands นะ นะคะเนี่ย เขาคนนี้คือบางทีเขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดมาแล้วก็มาคุยกันแล้วก็มาเยียวยาจิตใจช่วยซึ่งกันและกันนะให้เปิดใจในการคบหากัน มีพลังงาน Ace of Wands เนี่ยคือดีนะ อาจจะรู้จักกันผ่านเพื่อนผ่านงานผ่านโซเชียลอะไรก็ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยดีเนาะราศีธาตุอะไรนะ Five of Swords นะคะบางคนก็คือเพิ่งยอมแพ้กับความสัมพันธ์ของเขามานะมีพลังงานธาตุน้ำ ธาตุไฟนะคะแล้วก็ ชาวราศีกุมอ่ะ ชาวราศีกุมนะคะอันนี้เดี๋ยวนะ ชาวราศีกุมชาวราศีตุลโดดเด่นนะชาวราศีกุมชาวราศีตุลแล้วก็มีพลังงานของ ชาวราศีมิถุนนะคะมีพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเนาะโอเคทีนี้เรามาดู ไพ่บทสรุป ไพ่บทสรุปเลย6ใบนะไพ่บทสรุปว่ายังไงคะชาวราศีมีนลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นแบบไหนนะขอพลังงานค่ะ มีพลังงานของชาวราศีสิงห์ก็ได้ The Strength คือชาวราศีมีนเป็นคนที่อารมณ์เขาเรียกยังไงอะเป็นคนแบบ sensitive อารมณ์ที่ไหวอ่อนไหวใช่ปะทีนี้ก็คืออยากได้คนที่เก่งเข้มแข็งมีพลังงานของชาวธาตุน้ำก็มีพลังงานของความเยือกเย็นใช่ไหมคะอาจจะคิดไต่ตองคิดวนไปเวียนมา sensitive คือคุณชอบพลังงานของชาวธาตุไฟมากกว่านะชาวธาตุไฟคือมีพลังงาน action มีเขาเรียกอะไรอ่ะมีความเก่งมีความเก่งกาจแล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงอะไรอย่างเงี้ยคุณชอบนะแต่ทีนี้หมายถึงว่าเขาอ่ะก็ต้องแบบยอมชาวราศีมีนบ้างนะ เนาะคือยอมอ่ะถ้าเป็นผู้ชายก็อยากให้แฟนคุณอ่ะถึงจะเก่งก็แล้วแต่แต่ก็ต้องยอมลงให้คุณบ้างนะสำหรับคุณผู้ชายนะ คุณผู้หญิงก็เหมือนกันเนาะคุณผู้หญิงก็คิดว่าถึงแฟนจะเก่งอย่างเงี้ยแต่ถ้าอยู่ในบ้านอ่ะฉันก็ต้องเป็นใหญ่นะโอเคตามนี้นะชาวราศีสิงห์นะ โอเค The Emperor มีพลังงานชาวต่างชาติเห็นไหมมีพลังงานชาวราศีเมษธาตุไฟเห็นไหมTen of Wands เห็นไหม ชาวธาตุไฟล้วนเลยอ่ะเนาะคนที่แบบทำงานคนที่บ้างานมากเลยอ่ะ คนนี้คือจะทำงานแล้วบ้างานมากอ่ะเนาะ นะคะ Knight of Swords นะแล้วก็อาจจะพูดตรงๆพูดตรงพูดชัดเจนนะมีพลังงาน ชาวธาตุไฟกับชาวธาตุลมอาจโดดเด่นนะของชาวธาตุน้ำเนี่ยนะ The Fool นะคือคนนี้เป็นคนบางทีก็อารมณ์แบบถ้าไม่ทำงานถ้าหยุดงานนะอารมณ์ติดชอบเที่ยวชอบออกนอกบ้านไม่ค่อยคือชอบออกนอกบ้านหมายถึงว่าคือชอบเดินทางไปท่องเที่ยวอ่ะนึกออกไหมที่แปลกๆที่ในโซเชียลเขาบอกที่ไหนไปอ่ะคนคนนี้อยากไปอ่ะเวลาวันหยุดหรือวันอะไรเงี้ยจะพาคุณไปจะพาครอบครัวไปคือเป็นสาย entertain ให้คุณด้วยว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันพาเธอไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ที่แบบสมมติ ในเพจต่างๆที่มันมีการท่องเที่ยวเห็นไหม ไปเที่ยวเชียงใหม่ไหมไปเที่ยวเชียงรายไหมไปเที่ยวบ่อเกลือไหมเนี่ยเธอเดี๋ยวฉันจะพาไปนี่จะเป็นคนแบบนี้นะคือแบบ offer offer ชาวราศีมีนคือดูแบบ คือทำงานก็บ้าทำงานไปเลยนะอย่าไปยุ่งอย่าไปอะไรนะแต่คือเวลาไปพาไปเที่ยวคือนางก็จะพาไปนะโอเคนะแล้วก็จะมีความแบบอารมณ์แบบ เขาเรียกยังไงอะ The Death เนี่ยมันเหมือนราศีพิจิกอะนะคือแบบอารมณ์เหมือนแบบ ขี้หึงขี้หวงนะแบบหึงแรงรักแรงหึงหวงแรงนะอย่าทำอะไรให้แบบเขาหึงนะเขาจะไม่พอใจนะแล้วเขาก็จะเนี่ยเห็นไหม8ดาบเห็นไหมคือถ้าเกิดคุณมี friendly กับคนอื่นปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกเฮ้ยอะไรวะไม่ได้นะเงี้ยจะคิดไว้ในใจแล้วก็จะเริ่มเครียดและคุณก็จะต้องจับสังเกตนะถ้าไม่อยากให้ความสัมพันธ์พังหรืออะไรคุณจะต้องบอกว่าเอ้ยไม่มีอะไรเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยต้องรีบอธิบายนะไม่งั้นจะบ้านแตกนะเนาะความสัมพันธ์เนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีความหวาดระแวงขี้หึงคือ The Emperor นึกออกไหมจักรพรรดิพระราชาอย่างเงี้ยคิงอะคือต้องการให้คุณนะสนใจเขาคนเดียวเป็นที่หนึ่งอย่าให้เขาเป็นที่รองไม่ได้นะสมมติคุณเลือกจะไปเที่ยวเขากับครอบครัวหรือกับเพื่อนคุณต้องไปกับเขานะห้ามไปกับคนอื่นแม้แต่ครอบครัวตัวคุณเองก็ไม่ได้นะชาวราศีมีนบอกไม่ได้นะฉัน เนื้อคู่ของคุณนะคือแบบเขาว่าต้องเลือกเขานะสมมติคุณบอกว่าเดี๋ยวจะพาครอบครัวคุณเนี่ยไม่พาเขาไปนะไปเองเนี้ยเขาบอกไม่ได้นะคุณต้องมาเที่ยวกับฉันห้ามพาไปกับห้ามไปหาครอบครัวตัวเองนะคุณมีนคุณเนี่ยต้องมากับผมอะไรเงี้ยคุณต้องมากับฉันนะอะไรเงี้ยไปเที่ยวสองคนอย่างเงี้ยอันนั้นอ่ะคือเป็นคำเผด็จการที่เขาอ่ะ จะเป็นคนประมาณแนวนี้นะโอเคSix of Pentacles นะคะก็คือสรุปแล้วเขามีการช่วยเหลือกันกับคุณนั่นแหละเนาะมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันบางคนก็นะคะอาจจะเคยเรียนกันมาตั้งแต่สมัย นานแล้วก็กลับมาเจอกันอีกในตอนที่โตแล้วหรือว่านะคะมีความช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างในเรื่องเกี่ยวกับการงานอะไรก็ได้นะสมัยก่อนนะคะผ่านไปนานแล้วก็ได้นะ หรือว่าเขาคนนี้ก็คือจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนั่นแหละนะเข้ามาช่วยเหลือไม่ว่าด้านใดก็ด้านหนึ่งนะ โอเคบทสรุปแล้วอ้าวทีนี้มาดูแนวโน้มในอนาคตนะ แนวโน้มในอนาคตเป็นแบบไหนคะ ขอไพ่พลังงานนิดนึงค่ะ แนวโน้มในอนาคตนะ แนวโน้มในอนาคตนะ แนวโน้มในอนาคต เนี่ยเห็นไหมแสดงว่าตอนนี้คุณต้องเคยเจอคุณต้องเจอเขาแล้วมีการยื่นไมตรีต่อกันเนี่ยอาจจะชาวราศีมีนอาจจะคุยกับเขาคนนั้นไว้หลายๆคนก็ได้อาจจะไม่ทราบก็ได้หรือจะเป็นคนที่คุณแอบรอคอยก็ได้เนี่ย Hanged Man เห็นไหมHanged Man Knight of Pentacles มีพลังงานของเขาคนนั้นน่ะนะคะ ตอนนี้เราอาจจะอยู่เหงาๆแล้วก็รอเขาคนนั้นกลับมาก็ได้นะ มีพลังงานของคนที่เป็นโสดไม่ใช่ค่ะคนที่เคยเป็นม่าย มีความเป็นม่ายมีความผิดหวังจากความรักมาแล้วด้วยก็ได้บางคนก็อาจจะเป็นม่ายนะบางคนก็อาจจะเป็นคนที่เรารออยู่ดูอยู่นั่นแหละประมาณนี้นะโอเคทีนี้เรามาดู Angel Dream บ้างนะว่า ว่าจะบอกชาว ราศีมีนว่าไงคะว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นแบบไหนคะของชาวราศีมีนนะผู้ที่เกิด19กุมภาพันธ์ถึง20มีนาคมหมอจะใส่ไว้ตรงหัวคลิปเลยนะคะที่รักนะไม่ต้องไปหาวันที่ที่ไหนนะ อันนี้ดูแบบตอนตกนะที่รักแต่ถ้าเกิดใครยึดถือเป็นแบบลัคนา แบบไทยก็ยึดไปลัคนาหรือราศีสามารถดูควบคู่กันได้ในคลิปหมอแจนนะสมมติว่าอย่างเช่นคุณราศีเมษใช่ไหมในแบบไทยใช่ป่ะแล้วก็ลัคนาราศีสิงห์อย่างเงี้ยคุณก็ดูเมษกับสิงห์เลยแบบนี้นะแต่ถ้าของหมอแจนก็มันอาจจะไปตกที่พฤษภอะไรแบบนี้นะกับ สิงห์ไปตุลอย่างเงี้ยก็คุณก็ดูแบบนี้นะสี่ราศีแบบนี้นะที่รักนะจะได้ดูเป็นเขาเรียกอะไรเป็น guideline เอาละค่ะ Angel Dream ว่ายังไงบ้างคะ Support Guidance เนี่ยว้าว แสดงว่านะคะ บางทีคุณอาจจะเจอแล้วแหละมีพลังงานความรักที่บริสุทธิ์นะ เขาบอกว่า ศึกษาพฤติกรรมพฤติกรรมของคู่ของเรานะคะคุณ มีคำถาม ในหัวของคุณว่าเอ๊ะคนนี้ไหมเนื้อคู่ฉันเอ๊ะคนนี้ไหมคุณหาคำตอบทั้งชีวิตเลยบางทีชาวราศีมีนก็มีคำถามอยู่ในความคิดนะเพราะว่าเป็นคนธาตุน้ำก็อาจจะแบบอารมณ์เซนซิทีฟหรือว่าคิดไปคิดมาเนี่ยมีคำถามนะคุณอยากได้คำตอบเนี่ยแหละนะเป็นคำตอบให้คุณนะเขาบอกว่า มีพลังงานของชาวธาตุน้ำใช่ป่ะราศีมีนเนี่ย Dolphin ก็คือให้คุณปล่อยตัวตามสบายนะคะเป็นตัวของตัวเองมีความสุขนะคะมีพลังงาน energy ที่มีความสุข Mother Healing เขาคนนี้อาจจะเจอกับคุณในลักษณะที่การที่เข้ามาช่วยเยียวยาจิตใจคุณก็ได้ไหม เห็นไหม Mother Healing มีการมาดูแลเหมือนแม่นะ Teacher หรืออาจจะเราไปเรียนหนังสือแล้วเราก็เจอนะคะเพื่อนร่วมชั้นเรียนหรือเจอครูอาจารย์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางทีก็ ชาวราศีมีนบางคนก็นะคะเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ ชาวราศีมีนหมอต้องบอกเลยนะเป็นชาวราศีที่ เวลาที่มีความรักนะค่อนข้างจะแบบเป็นราศีที่มันไปอยู่ตกความรักไปอยู่ตกวินาศแล้วนะนึกออกใช่ป่ะคือมันเป็นความรักที่บางทีก็ได้พ่อไม้แม่ไม้บางทีก็ผิดหวังบางทีก็ไปเป็นตัวซ้อนเขาบางทีเขาก็มาซ้อนเรามันจะมีพลังงานแบบนี้วนเวียนวนเวียนนะในพลังงานของทางโหราศาสตร์ไทยนะทีนี้บางทีคุณก็ยังจมอยู่ในความทุกข์เนี่ยเหมือนเรายังไม่ได้เปิดออกจากห้องเห็นไหมคะเนี่ย เนาะแต่เขาคนนี้แหละจะเข้ามาช่วยเยียวยาจิตใจคุณให้ทำให้คุณสามารถเปิดประตูบานใหม่ออกไปได้เรายังไม่ทันเปิดประตูบานใหม่ไปเพื่อรับพลังงานที่ดีๆเนาะ ไม่เป็นไรนะคะหมอแจนเป็นกำลังใจให้นะคะเขาบอกว่า Guidance Angel Support คุณอยู่นะคะเฝ้ามองความรักที่ดีงามให้คุณเจอเนื้อคู่ที่ดีนะคะชาวราศีมีนนะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ด้วยคน แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะคะกด Subscribe ให้หมอแจนด้วยนะเป็นกำลังใจให้ช่อง JP16 Tarot Channel ด้วยนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะขอบคุณและสวัสดีค่ะ